สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการสังเกตภาษาบาลีสันสกฤตในภาษาไทยนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะเรียนกันในเรื่องของคำสมาสเนี่ยเราจะต้องสังเกตให้ออกก่อนว่าคำใดเป็นภาษาบาลีสันสกฤตที่อยู่ในภาษาไทยนะครับคือปกติเนี่ยบาลีสันสกฤตกับภาษาไทยเนี่ยเรามองออก แยกกันชัดเจนอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราจะสับสนระหว่างบาลีสันสกฤตกับเขมรว่าอันไหนเป็นบาลีสันสกฤตอันไหนเป็นเขมรนะครับ เพราะว่าอะไรในคำสมาสเนี่ยเราจะพูดถึง เฉพาะการสร้างคำที่เกิดจากบาลีและสันสกฤตเท่านั้นนะครับภาษาอื่นเนี่ยที่เอามาสร้างคำด้วยวิธีการเอาคำมารวมกันเนี่ยเราจะเรียกมันว่าการสร้างคำแบบคำประสมนะครับเราจะไม่เรียกว่าการสร้างคำแบบคำสมาสเพราะคำสมาสจะมีเฉพาะในภาษาบาลีสันสกฤตเท่านั้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับตัวอักษร ต่างๆของบาลีสันสกฤตนะครับครูจะมาพูดถึงตัวอักษรไทยโบราณที่เราใช้กันเนี่ยมันก็จะมีการใช้ตัวเรามีเค้าโครงนะครับหรือวิวัฒนาการเนี่ยหรือต้นฉบับต้นแบบเนี่ยมาจากหลายภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาเทวนาคลีนะครับของอินเดียโบราณนะครับภาษาขอมนะครับ หรือว่าภาษาปาลวะนะครับภาษาสันสกฤตอะไรพวกนี้ตัวอักษรเหล่านี้คือมันมีพื้นฐานของการวางเสียงพยัญชนะไว้เนี่ยในตัวอักษรไทยเนี่ย ที่เรา เอาเสียงของตัวอักษรเขามาเนี่ยนะครับอย่างในรูปเนี่ยก็จะพูดถึงตัวอักษร เทวนาคลีนะครับ อ่านักเรียนดูนะ ดูอันนี้นะครับเสียง ดูพยัญชนะวรรคอันนี้เป็นพยัญชนะวรรคของบาลี นะครับบาลีก็จะมีการแบ่งพยัญชนะวรรคเนี่ยเป็นวรรค ตรงนี้เรียกวรรคนะครับวรรคที่หนึ่ง วรรคที่สองนะครับวรรคหนึ่งเรียกว่ากะวรรคที่สองเราเรียกว่าวรรคจะนะครับวรรคที่สามเรียกว่าวรรคตะใหญ่นะครับครูจะเรียกพยัญชนะวรรคนี้ว่าวรรคตะใหญ่หรือวรรคตะที่มีตัวอักษรแบบอลังการหน่อยก็คือเขียนยากๆนะครับมีตปตักถอฐานทอมันโททมุเท่านอนเนนแบบนี้นะครับอันนี้ครูขออนุญาตเรียกว่าวรรคตะใหญ่และอีกตัวหนึ่งนะครับวรรคที่สี่เรียกว่าวรรคตะเล็กนะครับก็เป็นตอเต่าทอถุงทอทหารทอทงนอหนูนะครับ อีกอันหนึ่งครับคือวรรคปัก อันนี้คือเสียงพยัญชนะในภาษาบาลีนะครับถามว่าอ้าวครูทำไมมันเหมือนภาษาไทยเลยล่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยภาษาไทยเราเนี่ยไปเอาเสียงพยัญชนะมาจาก ตัวของภาษาบาลีสันสกฤตนะครับอย่างเช่นตัวกอไก่เนี่ยก็คือตัวพยัญชนะที่ออกเสียงว่าเก เกพยัญชนะวรรคนี้ก็จะเป็นก ขอคอคองอใช่ไหมครับก็จะเป็นเกคคคเงอย่างเงี้ยนะครับแต่ของเราเนี่ยอ่าก็คือเราออกแทนเสียงเกเราเขียนแทนด้วยกอไก่เสียงเค ตัวแรกเราก็เขียนแทนเขียนเขียนแทนด้วยขอไข่นะครับอีกเคอหนึ่งก็เขียนแทนด้วยคอควายแบบนี้ครับคือเราคิดแค่รูปแบบตัวอักษรแต่เราไม่ได้คิดเสียงของตัวอักษรขึ้นนะครับเสียงของตัวอักษรเนี่ยเราไปเอามาจากตัวภาษาของบาลีสันสกฤตนะครับมันจึงทำให้เราเนี่ยสามารถสวดมนต์ภาษาบาลีสันสกฤตได้นะครับจึงทำให้พื้นพื้นฐานภาษาของเราเราออกเสียงภาษาเขมรได้ภาษาของบาลีสันสกฤตได้นะครับค่อนข้างที่จะชัดแล้วก็ชัดมากเลยนะครับอ่ะ มาดูอันดับแรกนะครับในภาษาบาลี จะมีตัวอักษรทั้งหมดสามสิบสามตัวนะครับนะครับครู ขออนุญาต ลบตรงนี้สักนิดหนึ่ง นะครับในตัวภาษาบาลีเนี่ย จะมีตัวอักษรสามสิบสามตัวสามสิบสามตัวนี้นับตัวอีกที่เรียกว่านฤคหิตด้วยถ้านับนะครับจะจะมีทั้งหมดสามสิบสามตัวถ้าไม่นับนฤคหิตนฤคหิตก็คือไอ้ตัวกลมๆมีรูเนี่ยครับ อ่าที่เช่นเช่นที่นักเรียนเคยเห็นตัวเนี้ย คำนี้อ่านว่าสันใช่ไหมครับตัวนฤคหิตข้างบนอย่างเงี้ยนะครับถ้านับตัวนี้ด้วยเนี่ยจะมีสามสิบสามถ้าไม่นับจะมีสามสิบสองนะครับในภาษาสันสกฤตนะครับจะมีสามสิบห้าตัวนะครับสามสิบห้าตรงนี้นะข้างหลังนี้นะครับนักเรียนสามสิบห้าคืออะไรเพิ่มอะไรเข้ามา เพิ่มสอสลากับสอฤษีนะครับในคลิปของคุณครูทัศนีเนี่ยก็จะมีการพูดไว้แล้วว่าตัว สอสลา มีในภาษาไทยด้วยไหมมีเป็นคำไทยแท้มีศึก มีศอก อ่ามีศึกมีศอกมีเศร้า นะครับ ใช่ไหมครับที่นักเรียนเคยเรียนกันนะครับแล้วก็มีเสิร์กศึกเสิร์ก เศร้าแล้วก็ศอก สอสี่สอเนี่ยพวกเนี้ยเป็นคำสอสลาที่เป็นคำไทยแต่ถ้าเป็นสอสลาตัวอื่นเนี่ยจะไม่ใช่คำไทยแล้วนะครับมันก็จะปรากฏอยู่ในภาษา สันสกฤตนะครับตัวอักษรสันสกฤตเนี่ยจะมีเพิ่มจากบาลีเพิ่มขึ้นมาอีกสองตัวคือสอสลากับสอฤษีฉะนั้นน่ะถ้านักเรียนเจอคำสมาสใดก็ตาม หรือคำภาษาบาลีสันสกฤตใดก็ตามที่ปรากฏเห็นสอสลากับสอฤษีเนี่ยก็ฟันธงไว้เลยว่ามันเป็น ตัวของภาษาสันสกฤตเพราะบาลีไม่มีสอสลาและสอฤษีใช้บาลีใช้เฉพาะเสียงสอเสือตัวเดียวนะครับ อ่ะมาดูอีกอันหนึ่งนะครับในข้อสังเกต นะครับอันนี้ครูจะขอเรียกอันนี้ว่าแถวที่หนึ่ง อันนี้แถวที่สองอันนี้แถวที่สามแถวที่สี่และแถวที่ ห้านะครับในตัวบาลีสันสกฤตนะครับมันจะมีหลักการอยู่เรื่องของตัวสะกดและตัวตามคือในภาษาบาลีมีตัวสะกดและตัวตามอย่างแน่นอนหมายความว่าถ้าพยัญชนะแถวที่หนึ่งเป็นตัวสะกด ตัวที่จะตามมันมาได้นะครับจะต้องเป็น พยัญชนะแถวที่หนึ่งหรือแถวที่สองเท่านั้น นะครับก็คือถ้ากอไก่สะกด ตัวที่จะตามมาได้จะต้องเป็นกอไก่ หรือขอไข่เท่านั้นก็คือแถวที่หนึ่งสะกดแถวที่หนึ่งหรือสองจะเป็นตัวที่จะตามมา ถ้าแถวที่สามสะกด นะครับ ตัวที่จะตามมาได้ ก็จะเป็น แถวที่สามหรือแถวที่สี่เท่านั้นนะครับครูก็จะท่องว่าถ้าสามสะกดสามสี่จะเป็นตัวตามเช่นคำว่ามัค คา เล่นดูนะครับคำว่ามัคคาอย่างเงี้ยคอควายสะกดคอควายตามเห็นไหมครับคือพยัญชนะแถวที่สามเป็นตัวสะกดตัวที่จะตามมันมาได้จะต้องเป็นคอควายหรือคอระฆังเท่านั้น ถ้าเป็นตัวสะกดตัวตามแน่นอนถูกต้องตามหลักการแบบนี้จะเป็นภาษาบาลี อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นตัวสะกดได้คือพยัญชนะแถวที่ห้าครับห้าสะกดตัวที่จะตามมันมาได้ก็จะเป็นพยัญชนะแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่และแถวของมันเองก็คือแถวที่ห้านะครับนั่นเองจำง่ายๆก็คือพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดได้ของภาษาบาลีคือ พยัญชนะแถวที่แถวที่หนึ่งแถวที่สามและเป็นแถวที่ห้าจึงจะเป็นตัวสะกดได้นะครับและเมื่อมันสะกดแล้วตัวที่จะตามมันมาได้นะครับจะเป็นแถวของมันเองหรือเป็นแถวที่อยู่ในหลักการคือถ้าหนึ่งสะกดหนึ่งหรือสองจะต้องเป็นตัวตามเท่านั้นถ้าสามสะกดสามหรือสี่ต้องเป็นตัวตามเท่านั้นถ้าแถวที่ห้าสะกด พยัญชนะแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่และตัวของแถวของมันเองคือแถวที่ห้าจะเป็นตัวตามอันนี้จะเป็นของบาลีบาลีจะมีหลักการแบบนี้นะครับซึ่งทำให้เกิดความ ยากนะครับแล้วก็เกิดความยากยากแล้วก็ เกิดความสับสนวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเลยเกิดภาษาสันสกฤตเนี่ยที่เกิดขึ้นมาทีหลังภาษาบาลีเนี่ยภาษาสันสกฤตเนี่ยไม่ได้กำหนดข้อบังคับของตัวสะกดและตัวตามไว้นะครับฉะนั้นเนี่ยภาษาสันสกฤตเนี่ยจะใช้ตัวสะกดตัวตามมั่วไปหมดเลยถ้านักเรียนเจอว่าเอาพยัญชนะแถวที่สามสะกดแต่เอาพยัญชนะแถวที่ห้าเป็นตัวตามอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นภาษาสันสกฤตก็คือตัวสะกดตัวตามเนี่ยไม่ถูกต้องตามหลักการนะครับเดี๋ยวเราไป ดูข้อสรุปกันนะครับระหว่างข้อสังเกตและในตัวภาษาบาลีและสันสกฤตนะครับ อ่ะครูจะทำเป็นตารางสองฝั่งไว้นะครับฝั่งซ้ายจะเป็นบาลีฝั่งขวาเป็นสันสกฤตนะครับครูสรุปไว้ว่าพยัญชนะเนี่ยของบาลีมีสามสิบสามตัวอันนี้คือนับนฤคหิตไปด้วยนะครับสระในภาษาบาลีมีเพียงแปดตัวเท่านั้นครูจะนับแปดตัวหรือสี่คู่คู่กันนะครับอะ อา อิ อี อุ อู แล้วก็ เอ โอ นะครับภาษาบาลีจะมีตัวสระแค่แปดตัวนี้เท่านั้นนะครับ และภาษาบาลีนิยมใช้ตัวลอจุฬา นะครับ คำใดเนี่ยที่มีตัวลอจุฬาเนี่ยมักจะมีภาษาสันสกฤตใช้ตัวอื่น คู่กันนะครับจะเป็นทอมโททอผู้เท่านะครับอันนั้นเรียนดูอันนี้นะครับ คำว่ากีฬาจุฬาครุฑแล้วก็วิวิลุนนะครับเรียนดูคำว่าครุฑปกตินักเรียนเขียนคำว่าครุฑ สะกดด้วย ทอมโทใช่ไหมครับ แต่คำว่าครุฑเขียนด้วยรอจุฬาถูกได้ไหมได้แต่เขียนแบบบาลีแต่คนไทยไม่นิยมใช้เรานิยมเขียนแบบสันสกฤตอ่ะไปดูสันสกฤตครับสันสกฤตมีตัวอักษรสามสิบห้าตัวคือเพิ่มสอสลากับสอฤษี นะครับเมื่อเพิ่มสอสลาสอสลากับสอฤษีมาเนี่ยใน เราก็จะเป็นข้อสังเกตว่าถ้าเจอสอฤษีที่ไหนเป็นสันสกฤตแน่ๆนะครับแต่ถ้าเป็นสอสลาต้องไปดูก่อนว่าเป็นไทยแท้หรือเปล่าถ้าเป็นศึกเป็นศอกเป็นเศร้าเป็นเสกเป็นภาษาไทยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวอื่นอย่างที่สัตวรรษอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นภาษาสันสกฤตนะครับอ่ะต่อไป ตัวตัวอ่าสระของภาษาสันสกฤตเนี่ยจะเพิ่มจากบาลีมาอีกหกตัวนะครับคือบาลีมีอยู่แล้วแปดนะครับแปดบวกหกนี้ก็จะกลายเป็นสิบสองเพิ่มอะไรขึ้นมาเพิ่มตัว ไอ ตัวเอาตัวรึตัวรือและลึลือแบบหัวออกนะครับแต่ในภาษาไทยเนี่ยเราจะไม่ใช้ตัวลึลือหัวออกเลยนะครับนักเรียนสังเกตว่าตั้งแต่นักเรียนเป็นเด็กมาเนี่ยนักเรียนเคยท่องว่ามีตัวลึลือหัวออกที่เราใช้เสียงลอลิงในภาษาไทยเราเนี่ยเราใช้เสียงลอลิงแต่ไม่ปรากฏคำที่เขียนด้วยลึลือหัวออกในภาษาไทยที่เราเขียนในปัจจุบันแล้วนะครับ ไม่ปรากฏนะแต่ให้นักเรียนจำไว้ว่ามันอยู่ในภาษาสันสกฤตนะฉะนั้นเจอลึลือที่ไหน เป็นข้อสังเกตครับเจอลึลือที่ไหน แสดงว่าเป็นสันสกฤตนะครับเจอไอเอาฤลือที่ไหนเป็นสันสกฤตแน่ๆเลยเพราะว่า มันเพิ่มมาจากภาษาบาลีเนี่ยเพิ่มมาอีกหกตัวนะครับ ตัว อา อา อู อู อี อี เอ โอ ก็ยังมีเหมือนบาลีนะครับแต่เพิ่มมาอีกหกตัวนะครับจึงทำให้สระในภาษาสันสกฤตเนี่ยมีสิบสองตัวนะครับอ่ะไปดูคำคู่ที่ครูบอกนะครับคำคู่อย่างนี้ครับ กีฬากับ กรีฑา นะครับดูกีฬากับกรีฑานะ ดูนะครับดูคำว่ากีฬากับกรีฑาตัวนี้นะครับ มันเป็นคำคู่กันในบาลีเรียกว่ากีฬาแต่สันสกฤตนะครับ ใช้คำว่ากรีฑานะครับมีควบกล้ำด้วยเขียนว่ากรีนะครับแล้วก็สะกดด้วยอ่ะตามด้วยทอมันโทสระอานะครับไม่ใช่สะกดเนาะตามด้วยทอมันโทสระอากีฬากับกรีฑาเนี่ยเป็นคำคู่กันแต่คนไทยเอาสองคำนี้มาใช้ทั้งคู่เลยแต่เราใช้ต่างกันกีฬาเนี่ยเราใช้กับการแข่งขันทุกทุกอย่างเลยเรียกว่ากีฬาแต่ถ้ากรีฑาเนี่ยคนไทยจะเอามาใช้ในเรื่องของการแข่งขันประเภท ลู่ ก็คือการวิ่ง นะครับ อ่ะอีกตัวไปครับจุลา มันจะคู่กับคำว่า จุธา นะครับภาษาบาลีใช้คำว่าจุลานะครับสันสกฤตใช้คำว่าจุธาคนไทยก็ใช้ทั้งสองอันนะครับจุลาจุธาก็คือจุกอยู่ที่กลางมวยผมตรงนี้นะครับที่เราเอาเครื่องประดับไปใส่ในการแต่งกายแบบไทยโบราณเนี่ยที่มีเครื่องประดับศีรษะอย่างเงี้ยนะครับอ่ะต่อไปคำว่าครุฑนะครับภาษาสันสกฤตก็จะเขียนว่าครุฑเหมือนกันแต่สะกดด้วยทอมณโฑนะครับในตัวบาลีเนี่ยสะกดด้วยลอจุฬาที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ภาษาคนไทยนิยมใช้ตัวนี้ นะครับ ต่อไปครับคำว่าวิรุณกับคำว่าวิรูดนะครับวิรุณวิรูดเนี่ยแปลว่าอะไรครับนักเรียน วิรุณกับวิรูดแปลว่า งามนะครับ วิรุณกับวิรูดสวยงามเนี่ยนะครับ คนไทยใช้คำไหนครับใช้คำว่าวิรุณหรือวิรูด อ่ะขออภัยนะครับวิรุณกับวิรูดไม่ได้แปลว่าสวยงามแปลว่าเจริญแปลว่างอกงามนะครับแปลว่าเจริญแปลว่างอกงามนะครับวิรุณกับวิรูดเนี่ยแปลว่าเจริญงอกงามนะครับ ตัววิรุณคนไทยนิยมใช้วิรูดคนไทยไม่นิยมใช้เพราะว่ามันออกเสียงไม่ไพเราะนะครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับว่าคือที่เราไม่ใช้เนี่ยเพราะว่าออกเสียงไม่เพราะเพราะว่าคนไทยเนี่ยเราจะนิยมออกเสียงไพเราะ มากกว่านะครับคำใดก็ตามที่ออกเสียงไพเราะเราจะใช้นะครับ ไปดูข้อสังเกตต่อไปนะครับ ตัวภาษาบาลีจะไม่ใช้ สิ่งต่างๆต่อไปนี้นะครับอันแรกครับภาษาบาลีจะไม่ใช้รอหัก นะครับเช่นคำว่ากรรมในภาษาบาลีก็จะเขียนกอไก่แล้วก็มีมอม้าสองตัวสะกดเลยอุปสรรค คำว่าสักก็จะมีคอควายสองตัวสะกดนะครับแต่ถ้าเป็นตัวสันสกฤตเนี่ยจึงจะใช้ นะครับ ข้อต่อไปคือบาลีไม่ใช้อักษรควบนะครับบาลีจะไม่นิยมใช้อักษรควบ คำควบกล้ำอย่างเช่นคำว่าประชานะครับหรือปฐมเนี่ยตัวภาษาบาลีก็จะเขียนปปาถอฐานมอม้าเลยนะครับจะไม่ใช้ตัวอักษรควบ นะครับแต่สันสกฤตจะใช้ อะไรที่บาลีไม่ใช้สันสกฤตจะใช้นะครับต่อไปครับตัวบาลีเนี่ยจะนิยมตัวสะกดตัวตามแน่นอนนี่ครูพูดไปแล้วอย่างเช่นอันแรกเนาะมัจฉานะครับจอจานเนี่ยอยู่อยู่ในพยัญชนะวรรคไหนลูก จะฉะชะชะยะถ้านักเรียนท่องนะครับกะขะคะคะงะจะฉะชะชะยะจะเนี่ยคือแถวแถวที่หนึ่ง จะตามด้วยฉะชอชิงใช่ไหมครับกจอจานเนี่ยเป็นพยัญชนะแถวที่หนึ่งชอชิงเป็นพยัญชนะแถวที่สองถ้าพ่อครูบอกไว้ในหลักการว่าถ้าแถวที่หนึ่งสะกด ตัวที่ตามมาได้คือหนึ่งหรือสองเท่านั้นมัจฉาเนี่ยก็เลยเป็นภาษาบาลีเพราะว่ามีตัวสะกดและตัวตามแน่นอน ดูอย่างคำว่าต่อไปนะครับสัจจาจอจานสะกดจอจานตามเห็นไหมครับจอจานสะกดจอจานตาม ต่อไปครับคำว่าพยัคฆาคอควายสะกดคอระฆังตาม นะครับ อัญชลียอหญิงสะกดชอช้างตามจะฉะชะชะยะยอหญิงเนี่ยคือเป็นชนะวรรค แถวแถวสุดท้ายแถวที่ห้านะครับจะฉะชะชะยะนะครับแถวที่ห้าฉะนั้นเนี่ยแถวที่ห้าสะกดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามได้หมดเลยนะครับจึงเป็นชอช้างตามได้อยู่ในภาษาบาลีตรงตามหลักการเป๊ะบาลีมีหลักการแบบเป๊ะตายตัวนะครับไปดูสันสกฤตบ้างนะครับ สันสกฤตนิยมใช้ลอหันนิบาลีไม่นิยม สันสกฤตนิยมใช้คำควบกล้ำนะครับเรียนดูนะประชาประชาแบบบาลีคนไทยไม่นิยมใช้แต่ประชาแบบสันสกฤตคนไทยใช้ ปฐมแบบบาลีคนไทยก็ใช้ประถมแบบสันสกฤตคนไทยก็ใช้นะครับแล้วเอามาใช้ในคำเขียนที่เราใช้ไม่เหมือนกันอย่างเช่นเด็กอนุบาลเราเรียกเด็กอย่างนั้นว่าปฐมวัยปฐมวัยเนี่ยเราจะเขียนปฐมแบบบาลีแต่ถ้าชั้นประถมศึกษาเราจะเขียนประถมแบบสันสกฤตเห็นไหมครับคนไทยก็เอามาใช้แตกต่างกันไปนะครับ ดูต่อไปครับ คำเหล่านี้ มีความหมาย ต่างๆกัน ดูนะครับมัจฉาในภาษาบาลีที่ครูบอกว่าบาลีใช้เนี่ย ตัวสะกดตัวตามแน่นอนสันสกฤตใช้คำว่า มัสยามัจฉาแปลว่าอะไรครับนักเรียน ปลานะครับมัสยาก็แปลว่าปลาอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยนักเรียนดูตัวสะกดตัวตามไม่แน่นอนเห็นไหมครับตอเต่าสะกดตะถะทะทะนะ ตะถะ ตะอยู่วรรคอ่ะพยัญชนะแถวที่หนึ่งนะครับตัวที่จะตามมาได้ต้องเป็นเสียงถะต้องเป็นเสียงถอเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นถอเท่านั้น แต่ว่าตัวที่ตามมานั้นเป็นสอเสือ นะครับสอเสืออยู่ไหนอยู่ไหน สอเสือเป็นพยัญชนะเศษวรรคนะครับอ้าวครูลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งการตัวสะกดตัวตามเนี่ยนะครับถ้าเป็นเศษวรรคสะกดเศษวรรคจะเป็นตัวตามของมันเองก็คือถ้าตัวพยัญชนะที่เป็นเศษวรรคเนี่ยตัวอักษรใดสะกดก็จะเอาตัวอักษรนั้นเป็นตัวตามในในข้อนิยมของภาษาบาลีแต่ถ้าสันสกฤตเนี่ยมันจะตามกันมั่วนะครับไม่ไม่ได้มีหลักการตายตัวก็คือไม่อย่างเงี้ยดูแต่ดูคำว่าตรินนามัยนอนเนนสะกดนะครับมอม้าก็มาตามอัคนีคอควายสะกดนอนหนูก็มาตามแบบนี้นะครับก็คือไม่ได้มีหลักการแบบภาษาบาลีตัวสันสกฤตจะมีหลักการ แบบผ่อนคลายมากกว่า นะครับ อ่ะนะครับสำหรับตัว ข้อสังเกตของบาลีสันสกฤตนะครับก็ครูจะ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ให้นักเรียนไป ดูนะครับแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมเพื่อเป็นหลักในการสังเกตหรือการพิสูจน์ว่าคำคำนี้เป็นภาษาบาลีหรือเป็นตัวสันสกฤตหรือไม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ